แม่หมูตอบปม unfollow ใบเฟิร์น เพราะคนเป็นแม่จะพูดอะไรได้ อึ้งซ้ำ นาย ณภัทรก็โดน unfollow ด้วย เป็นประเด็นให้จับตาขึ้นมาทันที เมื่อมีคนจับสังเกตว่าแม่หมูพิมพ์ผกาได้ unfollow ไอ จี ดาราสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก แฟนของลูกชายนาย ณภัทรเป็นที่เรียบร้อย และเมื่อย้อนดูก็พบว่าไม่มีรูปที่แม่หมูและใบเฟิร์นร่วมเฟรมกันอยู่ใน ไอ จี แม่หมูเลยทั้งในงานวันเกิดแม่หมูเมื่อปี หกห้า และทริปหวานที่ต่างประเทศก่อนเปิดตัวเป็นแฟนกันก็หายเกลี้ยงจากอินสตาแกรมของแม่หมูแล้วด้วย ทำเอาแฟนคลับใบเฟิร์นและนายสงสัยเข้าไปถามแม่หมูว่าเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังนักแสดงรุ่นใหญ่แม่หมูพิมพ์ผกา มารดาของพระเอกหนุ่มนาย ณภัทรถึงประเด็นข่าวดังกล่าว แม่หมูเผยว่าไม่ได้อันฟอลอาจจะเกิดขึ้นที่ระบบเดี๋ยวขอไปเช็คก่อน ถามว่าตอนนี้มีกระแสเรื่องล่าสุดแม่หมู unfollow ไอ จี ใบเฟิร์น แม่หมูตอบว่าไม่ได้ unfollow นะ คือบางที ไอ จี มันไปกดอะไรแม่ก็ไม่รู้ แม่มีน้องผู้ช่วยคนหนึ่งก็ให้เขาช่วยดูช่วยตรวจ แต่วันนี้ไม่ได้มา เขาจะมาหาแม่ทุกวันอาทิตย์ อย่างเมื่อวานก็อยู่ด้วยกัน ถามว่าคนก็ไปสังเกตว่ารูปของน้องใบเฟิร์นที่คุณแม่โพสต์อวยพรวันเกิดเมื่อปีที่แล้วก็หายไปด้วยแม่หมูตอบว่าเดี๋ยวไปดูค่ะ เดี๋ยวแม่ไปดูก่อน คือบางทีแม่ลง ไอ จี ก็ไปโพสต์ Facebook คือจริงๆไม่อยากจะให้คนใน Facebook เห็น มันก็ไปโผล่ คือจะเห็นว่าบางทีแม่ลงอะไรไม่รู้ติดๆกัน สองสาม ครั้ง แม่ก็คือกำลังงงกับระบบค่ะ ถามว่าคือตอนนี้มีคนตีความไปแล้วว่าคุณแม่มีปัญหากับน้องใบเฟิร์น อยากจะบอกอะไรไหมแม่หมูตอบว่าคือคนเป็นแม่ก็ทำได้แค่อยู่เฉยๆนะ ทำอะไรไม่ได้หรอก เมื่อถามต่ออีกว่าในเรื่องของการมีปัญหายืนยันตรงนี้ยังไงบ้าง แม่หมูตอบว่าไม่ค่ะ ไม่มีปัญหา แม่ก็ทำหน้าที่ได้แค่อยู่เฉยๆนิ่งๆ ไม่สามารถพูดอะไรได้ค่ะ เมื่อผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบอีกครั้ง ก็พบว่าใน ไอ จี ของแม่หมูเองก็ได้ unfollow ลูกชายนาย ณภัทรด้วยเช่นกันและน้องนายก็ไม่ได้ follow คุณแม่ด้วย แต่ทางใบเฟิร์นยัง follow แม่หมูอยู่ ไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะว่าระบบ ไอ จี รวนๆจริงๆ ตามที่แม่หมูบอกหรือไม่ ก็ต้องรอให้ทุกฝ่ายออกมาเคลียร์กันอีกครั้ง